ตั้งตะกี้โดนนานมาแล้วบัด สัตว์สาราสิ่งนี่เว้ากันรู้เรื่องเบิดเพราะว่าสิเป็นเสือสิงกระทิงแรดลิงคางบางสะนี่ สื่อภาษากันฮู้เบิด ตอนนั้นเสี่ยงเมียงก็เกิดเป็นกระต่ายบ่ มีหมู่อยู่สามตัว คือบักเสือ เสือโคง แล้วก็มีแหลว ตัวหนึ่งแหลวอีมนนี่ล่ะ แล้วก็มีไก่ แล้วก็มีกระต่าย ก็คือเสี่ยงเมียงนั่นละเกิดเป็นกระต่ายตอนนั้น อยู่น้ำกันสี่สหายบานนี่เป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันแล้วไปไสมาไสก็ไปน้ำกัน ตอนนั้นพากันไปเฮ็ดไร่ไปทางไร่มันเข้าไป ไปทางไร่เสี่ยงเมียงก็หัวดีที่แต่ละมือนี่โอ้ย กูเจ็บท้องท่านทำท่ามันเข้าไป เพิ่นขี้ข้านนะ หมู่เขาก็โอ้ หูอยู่ดอก เจ็บท้องก็ไปหานั่งพักนั่งเศร้าท่อนตัวท่านบักแล้วมันว่าก็เลย ได้ใจเพิ่นแล้วไอ้เสี่ยงเมียง พอหมู่ทางปลาเจ้าของก็ไปหานั่งเศร้ามีแห้งพู้นแล้วเอาเปรียบหมู่ มือใดมากกะโอ้ยกูปวดฉี่อีกแล้วมื้อนี้ท่าน แน่ กินต่างลี่ขี้ต่างเศร้า กระต่ายเสี่ยงเมียง ไปพอตวิตตาหมู่กับพุ่นแล้วหานอนหลับอยู่น้ำเงาไม้พุ่นแล้วเพิ่น ปล่อยให้หมู่ทางป่าไปหอดย่ามสวยย่ามกินข้าวสวยก็เปลี่ยนกันไปหาแนวกิน มื้อนี้บักเสือไปหาแนวกินเด้อท่านมันตัวใหญ่กว่าหมู่ท่านเสี่ยงเมียงว่า บักเสือก็บ่ว่าหยัง ไปหาแนวกินแล้ว พูนแล้วบักเสือเนาะตัวใหญ่ไปหาอะไรคูบงัวพุ่นแล้วมันวัน ทงหน้าพุ่นแล้วมางัวได้หลายพุ่น งัวก็ตื่นแตกเป็นแถว เห็นเสือ ในที่สุดก็จับงัวได้แล้ว ได้ซีนงัวมาสู่หมู่กินตัวหอดย่ามกินข้าวมาบาดนี้ เสี่ยงเมียงแล้วว่าโอ้จับจังไดวะว่าท่าน โอ้มันสิไปยากอีหยังว่าท่านสางัวซื่อเอามือละสามตัวก็ได้ตัวท่านบักเสือ จับจังไดวะท่านเสี่ยงเมียงว่า โอ้ยก็ยองเอาไปทั้งก้นมันนั่นตัวว่าท่าน มันเผือก็เต้นคูบโลดมันสิยากหยังว่าท่านโอ้ดีไว้เนาะว่าท่านอันนี้ มือต่อมากับไปทางป่าอีกหอดยามมื้อสวยมากเสี่ยงเมียงก็บอกหมู มื้อนี้ ให้บักแล้วไปหาแนวกินเด้อท่านมันมีปีกบินไวกว่าหมู่แน่ท่าน บักแล้วก็บ่ว่าหยังแล้ว หาแนวกินก็ไปแล้วบักแล้วบาดนี้ โอนเสิร์ลงกลางแถวหนองพุ่นแล้วบาดนี้ ห้อยอยู่ขอนโดนเติบกับปลาข้อขืนหัวโผล่โวมากอะแซวหยุมวึบ ได้ปลาข้อแล้วกับบินกลับมาเทียงหน้าแล้วบาดนี้ ดังไฟคืน เหยียบเกียร์ปิ้งสู่หมู่กินท่อนตัว ปลาคอใหญ่ พอตะหอดย่ามกินบาดนี่พวกหมู่กลับมาบักเสี่ยงเมียงก็เห็นปลาคอใหญ่เนาะโอ้ย ตาเสียบไปว่ามึงเฮ็ดจังไดวะคือได้วะปลาคอใหญ่นี่วะ อู้มันสิยากหยังวะง่อยเรื่องควันไว้ก็เห็นปลาคอก็เซินหยุมโลดตัวซั่นสิยากซั่นบ่ซั่น เสี่ยงเมียงก็แต่ง่ายเนาะซั่น เฮ็ดง่ายดีเนาะซั่น บาดนี่มือต่อมาแล้วก็ไปทางให้อีกคือเก่าล่ะ ทำท่าเจ็บขาเจ็บแข้งไปแล้วเพิ่นจะให้หมู่อุ้มหมู่เจียมือนั่นฮอดย่ำหาแนวกินมาเสี่ยงเมียงก็บอกมื้อนี้ให้ไก่ไปหาแนวกินเด้อท่าน โอ้ยสบายท่านว่าหาแนวกินบ่ได้หายากท่าน ตีปีกตับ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 กระตักได้แล้วแนวกินท่าน ว่าแล้วไก่ก็ไป แม่นอีหลีเด้อล่ะ นั่งลงกระท้อข้าวเดียวกระตักกระตัก ข้าวเดียวทนแล้วได้ไข่สามหน่วย หาแนวกินง่ายก็มูวันต่อไปไก่เพิ่นมีไข่อยู่ในท้อง มกใส่ใบตองกล้วยดีๆบาดไว้ท่าหมู่ หอดย่ามมากินกะ ไอ้เสี่ยงเมียงเห็นเขามีไข่กินกะโอ้ท่าน คือหอมแท้เนาะ หาจังไดวะไข่นี่แหม คือหาได้วะ เฮ็ดจังไดยังคือได้ไข่ฮะท่านเสี่ยงเมียงถามไก่ไก่เลยว่าโอ้ยยากหยังท่านนั่งลงย่องย่อดีๆแล้วกองดากจักหน่อยเบียงอึดอึดคือเฮาเบียงขี่นี่ข้าวเดียวมันก็ออกทนสาไข่ซื่อๆเอาสิบหน่วยก็ได้สาไข่ว่าบ่เสียเฮ็ดเบิ่งเด้อท่านเสี่ยงเมียงก็คิดยากอยู่นั่นแหล้วเพราะว่ายามมื้ออื่นมานี่สิเป็นเวรเจ้าของหาแนวกิน ฮอดยามมื้ออื่นมาบาดนี้ เพิ่นก็สิไปเลียนแบบหมู่ตัวขั้นแรกนี่ไปเลียนแบบบักเสือบันต่อไปไปคุบงัวมันก็ย่องไข่ค่อยย่องไปทางหลังมันแล้วเต้นยอกยอกยอกไป งัวมันเห็นแล้ว อืมว้าย ส้นบักน้อยนี่ก็นะมันเต้นยอกยอกหยังอยู่นี่ ว้าย ส้นมาได้ดอกท่าน ตายเต้นยอกยอกยอกนี่ว่ามึงเด้อบาดนี้ต้องเข้าทางหลังคือบักเสือบอกท่าน แล่นใส่งัวแล้วบาดแล่นเข้าไปแล้วก็บ่กล้าคุบเว้ยท่านตัวใหญ่โพดท่าน เยียกท่านว้ายบ่กล้าคือเก่าท่านเข้าทางหลังพี่บาดนี้ เยียก โอ้ยหุ่นหวยบักนี่เด้ หัวว่า ตั้งท่าไม่ท่านแล้วบาดนี้ผู้เสี่ยงเมียงอะ แล่นไต่เลยบาดยากพัวโดดงัวเตหน้าบาด หน้าแหล่เบิด
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว เจ็บเจ็บเจ็บบ่คุ้มบ่คุ้มเลียนแบบบักเสือนี่บ่ได้เรื่องนี่เอาไหมเอาไหมเอาไหม
บาดนี่ไปพู้นแล้วบาดนี่ ไปเลียนแบบบักแล้ว ยินบักแล้วว่าไปง่อยขอนจับปลาเพิ่นก็สิไปตัว ขึ้นง่อยขอนได้ก็
อ๋อ สูงเถอะละห้าวันนี้
เฮ็ดท่าคือบักแล้วว่านั่นละ ซองหาปลาแล้วเพิ่น ซองไปซองมาซองมาซองไป ขอนจักลอยน้ำมาทางไหนบุลงลงมา
โอ้โดดไวโลดตามโลด อ้าง บ่ไหวบ่ไหวท่าน ว่ามันปากคอหามึงเอ้ยแต่แต่มันค้อนว่าท่าน
ย่างซี่เลยแล้วเสี่ยงเมียงก็เลย บ่ท่านเบิดความพยายามแล้วบาดนี้
ขั้นสุดท้าย เฮาต้องเลียนแบบไก่ท่านมันว่า
ว่าแล้วก็ย่างเข้าไปในเถียงนา เฮ็ดสูตรไก่นั่นละ เบงเบงว่าซั่น เบงเที่ยแรกก็เหี่ยวแตก
จาก
โลด
เบียงเที่ยที่สองบาดนี้ ขี้แตก
แล้วบาดนี้
นี่บ่ไข่ท่าน
จัดการแล้วบาดนี้คั่วให้หมูกินกันน่ะบาดนี้ คั่วของเจ้าของแล้วคั่วขี้ให้หมูกิน
หอมไว้ท่านกินแบบนี้ขี้กินคุ้นๆท่านไฟไหม้หม้อไฟไหม้หม้อท่าน
ฟ้าวคั่วแล้ว
ทำแล้วหมู่เขาสิมาท่าน
คั่วแล้วแล้วก็ ยกหม้อมาตั้งลงฟ้าวจัดแจงแต่งผ้าเขาไว้ถาหมู่แล้วเสี่ยงเมียงบัดนี้
หอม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 ไข่ไข่ไข่ท่าน
หมู่เขามาแล้วบัดนี้โอ้ได้หยังกินเสี่ยงเมียง
ท่านเฮ้ยขัวไข่ย่างดีขัวไข่ย่างดีแซ่บแซ่บมื้อนี้ท่าน อ้าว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 ท่าน
ปูปูท่าน ปฏิกินแท้ๆบ่ทำท่าเป็นไข่เสี่ยงเมียง
กินโลดเด้อซัวท่าน ว่ากินน้ำดอกท่านกินไข่ไข่ขมปากท่าน นอนพักผ่อนจะเข้ากันท่าน
หมู่เขาก็กินแล้วบาดมันคือบ่กินน้ำหมู่เหรอเฮ้อท่านมันเฮ็ดแล้วท่าน ไข่มันก็ยังว่าไข่มื้อนี้ท่านหมู่เขาก็สงสัยอยู่ สร้างมันเถาะท่าน ว่าแล้วก็พากันกินส่วนเสี่ยงเมียงก็นอนอยู่ในเถียงนาพุ่นแล้วจอบเบิ่งหมู่อยู่ หมู่หยิบใส่ปากยามใดก็
หัวขวนอีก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 
ยามนั้น
เอ๊ะ มันคือเป็นกินกินจังซี่
ไก่ว่า กูวางสั่นละท่านบักเสือก็เลย เสี่ยงเมียงหัวขวนแล้วบาดนี้อดบ่ล้นทนบ่ได้เว้าเด้อ
เอวเอวเขาหมู่นี่กินขัวขี้กู
หึ แม่หยังก็เสี่ยงเมียงว่าหยังเกาะนั่น
บ่แม่หยังดอกนั่นกูไข่แห้งข้างกระไตกูฟัดกันซื่อๆดอก
ว่าซั่นเพิ่นว่า โดนหมู่เขาก็กินไปโดนเติบก็เว้าอีก
เอวเอวเขาหมู่นี่กินขัวขี้กู
ว่าซั่น ฮะ ว่าหยังก็เสียงเมียงว่าซั่น
เอ้าก็ยังว่าสูกินขัวขี้กู
ว่าซั่นเอ๊ะว่าซั่นหมู่ว่านี่หากแตกหากแตนมาบักทึงไก่ทึงเสือทึงแล้ว เสียงเมียงหัวพอใจหลายบาดนี่บักเสือก็โอ้ว่าซั่น กูสิกินมึงแทนแนวกินกันนะว่าซั่นไล่ขาบัก เสียงเมียงแล้วบาดเสียงเมียงก็แล่นบาดนี่แล่นไปฮอดกองขี้ข้วยบาดนี่เฮ้อว่าซั่นทำท่านั่งแล้วบาดนี้
แล้วแล้วซั่นกูได้ทั้งตั้งโก้
ว่าซั่นบักเสือมาฮอดได้ว่า ให้กูนั่งนำแน่ซั่น
บ่กูย่านมึงกินกู
ว่าซั่นกูบ่กินดอกว่าซั่น
มามามานั่งมานั่ง
ว่าแล้วบักเสือก็นั่งขี่ข้วยเบะโลดโอ้มึงตัวกูบ่นี่เหรอว่าซั่นไล่ขาบักเสียงเมียงแล้วบาดนี้ แล่นไปไปพ้ออุ้มเล็บแมวบาดนี้
เฮ้ยกูจะกินมักเล็บแมวซั่น
บักเสือก็หยุดกึกให้กูกินนำแน่ว่าซั่น
บ่มึงสิกินกูซั่น
กูบ่กินมึงดอกว่าซั่น
มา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 ซั่น
ว่าแล้วก็พากันเก็บกินบักเล็บแมวแล้ว เสียงเมียงเลยว่า
ใดมือน้อยก็คอยหยิบคอยยอมผู้ใดมือใหญ่ก็หูดกินหูดกิน ผู้ใดมือน้อยก็คอยหยิบคอยยอมผู้ใดมือใหญ่ก็หูดกินหูดกิน
ว้ายแม่นจังซั่นบ่ฮื้อซั่น
เฮ้ยหูดกินโลดมึงมือใหญ่ๆซั่นกูสิคอยหยิบคอยยอมเอาดอกกูมือน้อยซั่น
ไอ้ผู้เสือได้ยินจังซั่นก็หูดแล้วบาดนี่หูดน้ำบักเล็บแมวหวดหวดมึงเดี๋ยวเบิ่งมือเจ้าของบาดนี่โอ้ซั่นมึงตัวกูซั่นว้าวแต่กูสิกินมึงกันเอาซั่นไล่ยองบักเสียงเมียงอีกบาดนี่ แล่นไปพุ่นแล้ว จนว่าฮอดเถียงนาบาดนี่เสียงเมียงแล่นขึ้นเถียงนาบาดนี่ว่าสิไปกินน้ำมาละอืมขึ้นไปว่าบ่มีน้ำ มาไปพ้อเกลือบาดนี่
ฮะว่าซั่น
เอิ้นใส่บักเสืออีกเสียงเมียง
เอวเอวว่าซั่นกูได้กินเกลือว่าซั่น
ห้วยให้กูกินน้ำแน่เปล่าวะ
บ่กูย่านมึงกินกูซั่น
กูบ่กินมึงดอกว่าซั่น
มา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 ซั่น
เสือกะสิกินเกลือน้ำละบาดนี่ ขึ้นเถียงนามาบาดนี่ใส่ใส่เกลืออยู่ใส่กูกินน้ำแน่ว่าซั่น
อ่ากินรอดกินรอดซั่น
เสียงเมียงหัวดีเห็นมือเสือบาดบาดก็เลยสิแกล้งบักเสืออีกต่อบาดนี่ก็เลยเว้ากับบักเสือว่า
ผู้ใดมือน้อยคอยหยิบคอยยอมผู้ใดมือใหญ่กำกินกำกิน ผู้ใดมือน้อยคอยหยิบคอยยอมผู้ใดมือใหญ่กำกินกำกิน
บักเสือได้ยินจังซั่นก็กำแล้วบาดนี่มือบาดบาดถือเกลือมันก็แสบว้ายซั่นหามึงตัวกูตัวนี้ซั่น คาบคอมึงสิมึงกันนะฮะซั่นเสียงยังโดดเถียงได้กับไปออดหลอดเลยบาดนี้บักเสือไล่ย่องเอา บักกระต่ายก็แล่นหนีตายบาดนี้เทิงแล่นเทิงงวกหลังเนาะบ่ได้เบิ่งทางตกสางเฮ่โลด มานี่ มึงตายวันนี้ละบักเสือว่า ทางเสี่ยงเมียงอะหาวิธีใส่หัวแล้วบาดนี้ขึ้นสร้างบ่ได้ บาดนี้ตายคักๆแล้วบาดนี้ท่าน เสือก็นั่งซ้อมอยู่เสี่ยงเมียงใจเย็น
ทำท่าอ้อยเลย เฮ้ยกูได้กินน้ำมาท่านแซ่บเย็นดีขนาดเลยท่าน
เสี่ยงเมียงว่าบักเสือว่าให้กูกินน้ำแหน่ว่าท่าน
บ่ให้กินแล้วมึงสิกินกูท่าน
โอ้ยกูบ่กินดอกว่าท่าน
มาท่านน่ะลงมาลงมาท่าน
เสือได้ยินว่าท่านก็ลงสร้างไปหาแล้วบาดนี้
หาลงมาลงมาท่าน
พอตะลงมาฮอดว่างั้นเสี่ยงเมียงเต้นขี่หลังโดดไว้ขึ้นสร้างแล้วบาดนี้ ไปออดหลอด มันผู้เสือก็ขึ้นสร้างว่าได้บาดนี้โอ้ย ถ้าปานนั้นเสี่ยงเมียงยังหันมาเยาะเย้ยเสือเยอะ
เฮ้ยบักเสือหน้าโง่ท่าน
ไปเลยบาดนี้ ปล่อยให้เสือตายคาสร้าง ลางคนเขาว่าเสี่ยงเมียงแล่นเข้าในบ้าน หาเอิ้นคนมาฆ่าเสือแบบว่าจบซ้ำนิทานเรื่องสี่สหาย